ฮะ
มันมีมันมีบนหัวเลยโอ๊ยบนหัวบนหัวใช่ปะ
พอชอเที่ยวพอดีซีซั่นนี้กลับมาพร้อมกับการค้นหาเสน่ห์สร้างสุขในชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีทั่วเมืองไทย เปิดซีซั่นด้วยบรรยากาศของดินแดนม่านหมอกและดอกไม้ปลายด้ามขวานณเมืองเบตงจังหวัดยะลา
อุณหภูมิโดยประมาณอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศา
ศึกษาวิถีและภูมิปัญญาชาวจีนแต่ครั้งบรรพกาลแล้วมาเติมพลังกับซุปต้าลี่หวัง OTOP ล้ำค่าจากทรัพย์ในดินถิ่นเบตง
อันนี้คือตาลี่หวัง
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้คือไก่ครับ เตรียมพบกับเรื่องราวการท่องเที่ยวสุดประทับใจในเมืองเบตงได้ในรายการพอชอเที่ยวพอดีเสน่ห์สร้างสุขวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีทาง Bright TV ที่นี่ที่เดิมนะจ๊ะ